หมูคลอดลูกมาเป็นช้าง นี่เบิ่งคักๆ พี่น้อง จับให้เบิ่งคักๆ ขาก็เป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ นี่ ปากมันพี่น้อง สบ สบคืองวงช้างบ่พี่น้อง
สบายดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้พาพ่อพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปดีๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก อย่าลืมติดตามพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาแจ้งเตือนลงคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ไปพี่น้อง ในการเสียเวลาพี่น้อง ไป ลุยพี่น้อง
นี่มาแล้วพี่น้อง ตามมาพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง นี่ หมูคลอดลูกมาแปลกๆ พี่น้อง เป็นช้างพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งของแปลกพี่น้อง นี่ของมันพี่น้อง นี่แม่หมูพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่จำนวนลูกที่มันคลอดออกมาพี่น้อง มีตัวหนึ่งแปลกพี่น้อง ทั้งหมดแปดตัวพี่น้อง มีตัวที่แปลกหมู่ ที่บ่คือเพื่อนพี่น้อง ติดตามเลยพี่น้องเด้อว่ามันเป็นแบบไหน จะพาพี่น้องไปดูไปชมพี่น้อง นี่ ลูกมันทั้งหมดพี่น้อง มีแปดตัว มีตัวหนึ่งแปลกเพื่อนพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม นี่แม่มันพี่น้อง ใหญ่บ่พี่น้อง พี่น้อง นี่คือแม่มันพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจริงบ่พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งบัดนี้ ตามมาพี่น้อง ตามมา พาพี่น้องไปเบิ่งตัวที่มันแปลกพี่น้อง ตามมาพี่น้อง มันแปลกอีหลีบ่พี่น้อง มาเบิ่ง ตามมาพี่น้อง คนมาชมได้มาเบิ่งได้พี่น้อง นี่ตัวที่มันแปลกพี่น้อง เรียกว่าตัวที่มันแปลกกว่าเพื่อนนี่พี่น้องนี่ ออกมาเป็นช้างพี่น้องนี่ มีงวงคือช้างนี่เนาะพี่น้อง เคยเห็นแต่ในคลิปต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่พี่น้อง นี่เกิดจริงพี่น้อง อยู่บ้านเมืองเรามีจริงนะพี่น้อง พี่น้องว่าคืออยู่บ่ ตัดสินใจช่วยกันเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันว่าคือบ่พี่น้อง บ่หน้าตาพี่น้องเลย พี่น้อง คืองวงช้างว่ะพี่น้อง ตัดสินใจไปนำกันพี่น้องว่าคืออยู่บ่ เบิ่งขาเบิ่งหยังพี่น้อง เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งขามัน เบิ่งหัวเบิ่งศพพี่น้อง ศพกระสวมคืองวงช้างปากขึ้นหน่อยๆพี่น้องเบิ่งคักๆ โอ้พี่น้องคืองวงช้างพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเนาะว่าคลิปหน้าพาเฮ็ดหยังอีก